อากาศข้างนอกมันช่างสดชื่นจังเลยนานๆทีจะได้ออกมาข้างนอก
รำคาญไอตัวเดินไปข้างหน้าจริงพวกเดินบังวิวน้ำไม่อาบกินเหม็นอีก วันนี้ฉันพาเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวในป่า ฉันรู้สึกว่าพวกเขาอาจจะไม่เคยมาในป่าที่นี่ พวกเขารู้สึกกลัว ก็เลยต้องติดกันแบบนี้แหละ เอ้พวกนายเดินข้ามหัวฉันเนี่ยของฉันเสื่อมแล้วมั้งเนี่ย ฉันนี่ชอบเล่นการผาดโผนกิจกรรมผาดโผนนี่ฉันที่หนึ่งนี่ดูนี่ นี่ดูการผาดโผน เอ้ยนายชิ้นสั้นแล้วพวกจะผูกคอใช่ไหมน่ะ ฉันกำลังผูกเงื่อน เฮ้เพื่อนนี่เรามันคู่แฝด หน้าหล่อใช่ไหม ใช่แล้วพวกเราคู่แฝดกันดูสิความหล่อเหมือนกันเลย ฉันรู้สึกเกลียดปากนายวะ
ฉันไปกินอะไรมาวะท้องเสีย แล้วเพื่อนฉันหายไปไหนบอกให้รอแป๊บเดียวฉันเข้าป่าแป๊บเดียวออกมาไม่เห็นละแล้วฉันจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ยหลงป่าแล้วเนี่ยทำยังไงวะ
ก็ตั้งแต่ฉันไปทำศัลยกรรมปากมาเนี่ยกินอาหารยุ่งยากชิบหายเลยก็นายนั่นแหละพวกชวนฉันไปทำมาศัลยกรรมปากดูสิ รำคาญมากเลยไม่รู้จะใหญ่ไปไหน
ลงมาอาบน้ำด้วยกันสิพวก
เอาเลยพวกฉันกลัวน้ำ
จะกลัวทำไมอาบน้ำบ่อยๆร่างกายจะได้สะอาดนี่
นี่มันน้ำแข็งนะพวก ฉันไม่ไหวอ้าวนายหายไปไหนละ เฮ้ยพวกอยู่ที่ไหนอ้าวหายไปไหนละ
ไม่มีอะไรพวกฉันโชว์การมุดน้ำให้ได้ดู ไม่ไหวจริงๆเลยไอ้ตัวข้างหลังกินตลอดเวลาไม่แบ่งเพื่อนเลย ทั้งที่อาหารก็หามาด้วยกันมันกินคนเดียวเลยดูสิดูสิไม่แบ่งปันเลยไม่ไหวเลยสงสัยต้องได้เลิกเป็นเพื่อนกันแล้วบ้างเนี่ย เฮ้ยพวกฉันรู้ว่านายงอนฉันนะแต่ว่าหันตูด ไปทางอื่นหน่อยได้ไหม ฉันขอกินก่อนแล้วฉันจะเหลือไว้นายนะ
ชมวิวบนหลังคานี่ลมพัดเย็นสบายดีจริงๆเลย ว้าวตรงนี้มันวิวสวยจังเลย บินมากก็ขี้เกียจไม่รู้จะบินไปไหน ยืนชมวิวอยู่ตรงนี้แหละเราสบายใจ เฮ้เฮ้มีใครอยู่ในบ้านไหมฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมปวดท้องมากเลยสงสัยกินเยอะเกินไปเฮ้มีใครอยู่ข้างในบ้างหรือเปล่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม ไม่มีเสียงตอบรับมีใครอยู่ในบ้านไหมเนี่ย
แอบดูไอ้นั่นสิมันจะทำอะไรอยู่ตรงนั้นบางทีอาจจะย่องเข้าบ้านคนอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะจับตาดูไว้ เฮ้ยนี่พวกนายจะพาฉันไปที่ไหน ฮะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว ไม่เคยเห็นที่นี่มาก่อนเลยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยพวกนายหลับหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมไม่เดินต่อหยุดทำไมอ่ะเฮ้ยพวกเดินต่อสิหยุดทำไม เสียงใครมาย่างกายอยู่แถวนี้วะฉันนอนหลับอยู่ดีๆ กินอิ่มแล้วก็นอนอยู่ตรงนี้หนักท้องมากเลยได้ยินเสียงอะไรว่าแบบ ฉันต้องออกไปเช็คดูข้างนอกซะแล้วบางทีอาจจะมีใครมาข้างนอก ฉันรู้สึกว่าฉันนี่ไม่ปลอดภัยมากเลยตอนนี้ไหนขอออกไปดูสักหน่อยสิจะเดินยังไงวะเนี่ยหนักท้องมากเลยไอ้แขกอะไรมาตอนนี้วะเซ็งมากเลยหนักท้อง ฉันไปสร้างศัตรูไว้พวก ฉันคิดว่ามันต้องตามฉันมาแน่นอน
นายมั่นใจใช่ไหมว่ามันจะมาทางนี้
ฉันคิดว่าแบบนั้นมันต้องตามฉันมาแน่นอนพวก ถ้ามันมานายต้องช่วยฉันนะ
ไม่มีปัญหาพวกเราเป็นเพื่อนร่วมสู้ตายกันอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง
งั้นเราจับตาจ้องมองรอดู
ที่นี่มันที่ไหนวันนี้อยากกินแปลกๆ ฉันนอนหลับอยู่ดีๆ ไม่รู้ว่าใครเอาสีมาทาที่ตัวของฉัน อย่าให้ฉันจับได้นะว่าใครมาย้อมสีตัวฉันนอนหลับอยู่ดีๆตื่นมาตัวเป็นสีนี้เลย
อาหารเนี่ย มันต้องกินใกล้ๆน้ำไม่งั้นมันจะแค้นคอ ว่าแต่แค้นคอคืออะไรพวก ติดคอนั่นแหละ ต้องกินน้ำไปด้วย ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมากเลยไม่มีอะไรจะกินหญ้าแถวนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้ว สงสัยนายกินเยอะไปหรือเปล่าพวก
นายนั่นแหละพวกกินเยอะ นี่ดูสิหญ้าจะไม่เหลือให้เรากินแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะบ่นทำไมแล้วหันตูดมาใส่ฉันอีก เดี๋ยวเตะตูดกระเด็นไปไกลๆเลยไป กรุณาไปอาบน้ำด้วยนะพวกนายเหม็นมากเลย
ฉันว่าในหนองน้ำแถวนี้คงไม่เหลือปลาให้เรากินแล้วเพื่อน
แต่ก่อนแถวนี้มันมีป่าเยอะเดียวนี้มันหายไปไหนหมดวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวก เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีปลาเลยแถวเนี้ย ฉันหามาอยู่ที่3 วันแล้วยังไม่มีเลย แล้วเราจะเอายังไงกันพวก มาตกลงกันหน่อยสิ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะเอายังไงก็เอาแบบนั้น
งั้นคงต้องอด
เฮ้ยเพื่อนอยากฉันขอเล่นด้วยหน่อยได้ไหม แล้วนั่นมันตัวอะไรวะ เด็กๆระวังตัวนั้นมันตัวอะไรไม่รู้ เดินมาโอนหัว
ไม่มีอะไรฉันแค่อยากมาเล่นฉันแค่เหงาไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนั่นเองขอเล่นด้วยเดี๋ยวได้ไหมตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมากเลย ไม่รู้นี่มันคืออะไรกินแล้วมันรู้สึกฝืดคอมากเลยต้องกินไปด้วยลองน้ำไปด้วยอาหารขโมยเข้ามาอีก
ป่าแถวนี้ทำไมมันดูเงียบๆไปวะ เมื่อก่อนเรามามันก็มีสัตว์หลายตัวเดียวนี่มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยพวกมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยเงียบหายไม่มีสักตัวไปไหนหมดวะ เป็นไงไม่สน งั้นขอขี้สักหน่อยแถวๆนี้หน่อยได้ไหมเนี่ยปวดขี้มากเลย จังหวะคนไม่มีด้วย
ฉันว่าจะไปเที่ยวงานแฟนซีแต่งตัวมาเต็มที่ดันมาติดอยู่ตรงต้นไม้ที่ลงไม่ได้ใครก็ได้ช่วยฉันที
โอ้ขาฉันติดขาฉันติดทรายช่วยด้วย หิวน้ำด้วยหิวน้ำก็หิวอ่ะเดินไม่ได้อ่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยมาดึงฉันขึ้นที่ฉันติดอ่ะหิวน้ำอ่ะเฮ้ยนี่พวกนายทำอะไรอยู่บนนั้นพวกฉันขึ้นมาชมวิวเพื่อน มาสิขึ้นมาด้วยกันสิ
อยู่บนนี้วิวมันสวยนะพวกขึ้นมาอยู่บนนี้ดูดอกไม้ดูชมวิวเนี่ยรับลมเย็นๆนี่ขึ้นมาสิ
กลัวความสูงพวกอยู่ข้างล่างเนี่ยสบายใจกว่า ใจไม่ถึงพวกสัตว์ชั้นต่ำอยู่ข้างล่างนั่นแหละนี่ดูพวกเราที่ขึ้นมาข้างบนนี่ไม่กลัวความสูง แต่ถ้าตกลงไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยตายตายแน่นอนตายเยี่ยงลิงเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเราพร้อมจะตายหมู่อยู่แล้วไม่เป็นไร ขอชมวิวสวยๆหน่อยดีกว่า เคยขึ้นแต่อยู่บนต้นไม้เดี๋ยวนี้มาขึ้นบนก้อนหินนี่สบายใจ พวกหนังมังพวกอะไรของมังวะลำคาญรูหูจริงๆเลยคงจะหลับจะนอนรบกวนมากเลยเสียงดังมาถึงที่นี่ไม่มีมารยาทเลย มีหนังกระติกยิงไปแล้วเนี่ย